สวัสดีค่ะพบกับ P'Peachy Englicious นะคะวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ชอบมากคือเอ่อคนไม่ค่อยรู้หรือว่าอาจจะรู้แล้วพี่พีชี่ไม่รู้ว่าหนูรู้หนูรู้อะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นเรื่องราวของ Underworld ค่ะ ซึ่ง Underworld ก็คือโลกที่อยู่ใต้พิภพถูกปะนะคะโลกใต้พิภพเนี่ยก็ถ้าเป็นของ Greek mythology เนี่ยเขาก็เชื่อว่าเป็นคนปกครองเนี่ยคือ Hades หรือ Hades ที่เราเรียกกัน หรือว่าถ้าชื่อของ โรมันก็ชื่อว่าพลูโตนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงดินแดนของ Hades นะคะ แต่ว่าตัว Hades เองเราจะไม่ได้พูดถึงเยอะนะคะ ไว้ไว้เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะพูดถึงเรื่องราวของ Hades แล้วก็ ภรรเมียของ Hades ที่มีคนเดียวนะคะ แล้วก็ลูกหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ มีมากมายนะคะ น่าสนใจนะคะวันนี้เรามาดูดินแดนอันนี้เป็นแผนที่ค่ะ แผนที่ของ Underworld ก่อนนะคะว่าเหมือนกับพาทัวร์ค่ะพี่พีชี่พาทัวร์นะคะทัวร์ Underworld นะคะว่ามีอะไรตรงไหนบ้างก็คือวงกลมไว้บ้างแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะลืมนะคะ ก็ หลักๆนะคะ อันนี้เป็น Domos Hadu นะคะ หรือว่า Dominion of uh, Hades นะคะ ดินแดนของ Hades จะอยู่ตรงกลางที่เป็นยึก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 เนี่ยเป็นตรงกลางตรงนี้นะคะ สิ่งที่น่าสนใจคือในดินแดนของ Hades จะมีอะไรหลากหลาย เยอะแยะมากมายไปหมดเลย มีแม่น้ำกั้นอยู่ด้วย มีแม่น้ำกั้นอยู่ด้วยหลายสายนะคะ ในดินแดนของ Underworld เนี่ยเขาเรียกว่า Erebos หรือว่า Erebus นั่นเอง จริงๆ ชื่อ Erebus เนี่ยเป็นชื่อของเทพสมัยก่อนนะคะ เป็นเทพแห่งความมืดมิด เทพแห่ง Shadow กันจริงๆก็ อยู่ทางนั้นด้วยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่า หลังจากที่มีการ overthrow นะคะ Titanomachy นะคะ หรือว่าเป็น Clash of Titan ศึก Titan เนี่ยทำให้โอลิมเปียนหรือว่าเทพของโอลิมปัสเนี่ยขึ้นมาครองนะคะดังนั้นเทพพวกนั้นก็กลายเป็นเทพองค์เล็กไปนะคะ ก็โอลิมเปียนก็จะใหญ่กว่าอย่างเฮดิสเนี่ยก็เป็นหนึ่งในโอลิมเปียนที่ใหญ่โตก็ เหมือนกับมา take over อะนะคะ take over ไปตอนนี้ก็เฮดิสครองนะคะ ที่น่าสนใจคือมีแม่น้ำอยู่ ห้า สายนะคะ ที่เป็นแม่น้ำหลักนะคะ ก็มีเลเตนะคะเลเตมีคอคอยตัสนะคะ มีสติ๊กนะสติ๊กนี่อาจจะแบบว่าโด่งดังสุดนะคะ มี ไพเฟล็กจิตัน ไพเฟล็กจิตันแล้วก็อาเครอนนะคะอาเครอนนะฮะอันนี้นะ เดี๋ยวจะบอกให้ว่าเป็นแม่น้ำแห่งอะไรบ้างนะคะ แล้วคนก็เข้าใจว่า Underworld นะคือมีแต่นรก แต่ไม่ใช่ Underworld เนี่ยมีหลายอันหลายอย่างเลยหนึ่งในนั้นคือ Elysium หรือ Elysium นั่นเองนะคะ Elysium นะคะแล้วก็มี Asphodel นะคะ Asphodelos หรือ Asphodel นะ Field of Asphodel แล้วก็มี Vale of Mourning นะสามส่วนนี้แล้วก็ส่วนที่สี่คือ Tartarus นั่นเองนะคะอ้าวเราพูดของดินแดนแห่ง Hades ค่ะ แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึง Hades นะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนก็จะงงว่าแบบเฮ้ยวันนี้พูดถึง Hades หรือเปล่าเปล่าค่ะ วันนี้พูดถึงดินแดนของ Hades ว่ามีประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ คนนี้เป็น Hades ในของดิสนีย์นะคะ ก็บอกว่าเป็นคนเลวร้ายอย่างนู้นอย่างนี้จริงๆ ส่วนตัวไม่ได้คิดว่า Hades เป็นคนเลวร้ายนะคะ เพราะว่าเขาแค่เป็นคนแบบ introvert อะสันโดษแล้วก็รักเดียวใจเดียวต่างหากนะคะ ก็น่าสนใจค่ะถึงแม้ว่าจะไปฉุดคร่าเมียมาก็ตามนะคะ เมียนี่ก็อันนี้เป็นความสวยของผู้หญิงสมัยก่อนนะคะ ต้องแบบอวบอัดนะคะนี่สิหลงรักหลงปิ๊งผู้หญิงแบบนี้นะคะเพอร์เซฟนีนะคะว่าเป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะตัวชีก็ต้องอุดมสมบูรณ์น่าจะสวยแล้วก็มีเสน่ห์อะไรอย่างนี้นะคะถ้าพี่พีชี่ไปย้อนกลับไปยุคกลางนี่คงจะเป็นผู้หญิงเจ้าเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะคะดูหุ่นซะก่อนนะคะอ้าวมาเรามาดูกันว่าดินแดนของของ Hades นะคะที่อยู่ข้างใต้โลกหรือ Underworld นั้นประกอบด้วยอะไรบ้างค่ะเขาบอกว่า hidden deep within the bowels of the earth นะคะ bowel ตัวนี้ก็แปลว่าแบบท้องนะคะท้องแบบท้องท้องของโลกนะคะคืออยู่ใต้ใต้โลกนะคะ ruled by the god Hades ค่ะคำว่า rule เราเจอไปแล้วแต่คราวที่แล้วนะคะ ruled ตัวนี้คือปกเลยค่ะปกครองเติม ed ก็แปลว่าถูกนะคะถูกปกครอง ถูกปกครองโดย God Hades นั่นเองค่ะ and his wife Persephone นะคะ Persephone ก็ถูกฉุดคร่ามาเป็นเมียซะอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันในครั้งหน้านะคะ The underworld was the kingdom of the dead นะคะ ก็เป็น kingdom of the dead ค่ะ ก็คือเป็นเมืองแห่งคนตายนั่นเองค่ะ in Greek mythology ซึ่งอย่างที่บอกตายแล้วไม่จำเป็นต้องไปนรกอย่างเดียว มีไปสวรรค์ มีไปพื้นที่แบบกลางๆด้วย เออ เป็นยังไงเดี๋ยวว่ากัน The sunless place ค่ะ เป็นที่ที่พระอาทิตย์ส่องไม่ถึงนะคะ where the souls of those who die went after death นะคะ คนตายไปนั่นหมดนะคะทำดีทำเลวไปนั่นหมดนะคะ watered by the stream of five rivers นะคะ มีแม่น้ำห้าสายที่ที่วนเวียนอยู่นะคะ อันแรกคือ Styx นั่นเองนะคะ ก็เป็นแม่น้ำที่โด่งดังนะคะ Acheron นะคะ ที่สองบอกแล้ว Cocytus นะคะ Phlegethon นะคะ Phlegethon แล้วก็ Lethe นะคะ มี ห้า อันนะคะ The underworld was divided into at least four regions นะคะ มีแบ่งเป็นอย่างต่ำๆสี่ area จริงๆ มากกว่านั้น เดี๋ยวในในเดี๋ยวพูดถึง สี่ area นี้หมด แล้วก็จะไปดูดินแดนอื่นที่อยู่ในแผนที่เมื่อกี้ด้วยนะคะพี่พีชี่เป็น tour guide พาไปอะไรคะ ยมโลกค่ะ <laughs> นะคะ ซึ่งมี Tartarus นะคะ ก็มีหลายที่ที่น่าสนใจนะคะ อันแรกคือ Tartarus นะคะ Tartarus นี่คือแบบนรกอ่ะ เป็นนรกแบบอเวจีอะไรเงี้ยอเวจีคือขุมสุดท้ายที่สุดเลยนะคะ Reserved for the worst transgressor ก็คือคนที่ทำผิดร้ายแรงที่สุดนะคะ uh, the Elysian Field นะคะสอง Elysian หรือ Elysium เองนะคะ อันนี้ก็คือคนที่แบบว่าเป็นฮีโร่กับ heroines นะคะ heroes กับ heroines heroines อยู่ได้นะคะ คนที่เป็นฮีโร่จะอยู่นี้ได้ แล้วก็ Field of Mourning Field of Mourning เป็นอันดับสาม Field of Mourning คือแบบว่าที่ที่แบบทำไมอ่า for those who were hurt by love นะคะ คนที่ถูกทำร้ายด้วยความรักหรือว่าคนรักเนี่ยก็จะอยู่ตรงนั้นนะ ความเศร้าโศกเสียใจนะคะ สุดท้ายค่ะ สี่ ค่ะ Asphodel นะคะ Meadow นะคะเอ่อ Asphodel คือทุ่ง Asphodel ทุ่ง Asphodel เนี่ยก็จะเป็น for the soul of majority and ordinary people คือคนเบเบอ่ะ ชาว basic คือแบบไม่ได้ทำดีมากก็ไม่ได้ทำเลวมากชาว basic ก็จะอยู่ที่ Asphodel นั่นเองค่ะก็เป็น majority คนตกอยู่นั้น ส่วนใหญ่อยู่ที่นั่นนั่นเองถามว่ามีความสุขไหมก็ไม่ได้มีความสุขทุกข์ไหมก็ไม่ได้ทุกข์เดินไปเรื่อยๆ นั่นเองค่ะเห็นไหมคะกำลังจะบอกแค่ตรงนี้ก็น่าสนใจแล้ว เพราะว่าที่เราเข้าใจนรกก็คือต้องแบบคนเลวอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่นรกของกรีกไม่ค่ะนะคะเขาแบ่งชัดเจนค่ะเพราะสวรรค์เนี่ยในในในทางของกรีกเนี่ยอย่างเช่น โอลิมโอลิมปัสเนี่ยเป็นที่อยู่ของเทพเท่านั้น ดังนั้นถ้าเราเป็นมนุษย์เนี่ยถ้าเราตายแล้วไปสวรรค์เราก็จะไปอีลีเซียมค่ะนะคะซึ่งอีลีเซียมก็เป็นที่มาของชองเซเลเซ่นั่นเองนะคะอันนี้คืออีลีเซียมนะคะคือสวรรค์ของมนุษย์ สวรรค์ ของ มนุษย์ นะคะมนุษย์เนี่ยทำดีสุดๆก็ได้ไปอีลีเซียมนั่นเองเป็นที่ที่โอ้โหหรูหราจะแบบไปมีทุกอย่างให้เลือกสรรอะไรอย่างนั้นนะคะนะคะน่าสนใจใช่ไหมคะแล้วก็ทำไม่ดีทำเลวนะคะก็จะไปอยู่ที่ ทาทารัสถ้าเลวมากก็ต้องไปอยู่ทาทารัสถูกป่ะแล้วก็ถ้าทำเฉยๆก็จะอยู่ที่เอ่อ Asphodel แต่ถ้าสมมติว่าโดน hurt by ด้วยความรักก็จะเป็น Field of Mourning นั่นเองนะคะ River ค่ะแม่น้ำนะคะห้าสายก็มีอะไรบ้างนะคะ อันแรก Styx นะคะ Styx เนี่ยก็จะแบบ circling the underworld seven times ก็หมุนรอบใต้โลกนะคะอยู่เจ็ดรอบนะคะ Styx with the river of hatred นะคะ unbreakable oath นะคะอันนี้สำคัญสุดๆเลยในตำนานเทพกรีกนะคะเพราะว่าแม่น้ำสติกเนี่ยจริงๆเป็นคนเป็นเป็นผู้หญิงด้วยนะแม่น้ำสติกเนี่ยนะเป็นแม่น้ำแห่งการเกลียดชัง แล้วก็เป็นแม่น้ำแห่งการที่ไม่สามารถ คำปฏิญาณที่ ปฏิญาณที่ เบรกไม่ได้เขาเรียกว่าไงปฏิญาณที่แบบว่าเมื่อสัญญาแล้วห้ามห้ามผิดสัญญาเออนะคะคือแบบ การห้ามผิดสัญญา ห้ามผิดสัญญาเขาเชื่อว่าเวลาที่เราเจอ god เนี่ยนะแล้วก็หรือว่าปีศาจก็ตามหรือใครก็ตามนะคะเราต้องสัญญากับแม่น้ำสติกค่ะเพราะว่าถ้าเราทำผิดสัญญากับแม่น้ำสติกจะมีแบบว่าโรคภัยไข้เจ็บหายนะใหญ่ตามมานะคะก็เกิดความสูญเสียมากๆเลยดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะแบบต้องการทำสัญญาจากใครตั้งแต่สมัยก่อนเนอะคนโกหกอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าสัญญากับแม่น้ำสติกก่อนนะคะถ้าสัญญากับแม่น้ำสติกแล้วก็เชื่อว่าเขาก็จะไม่ทำผิดสัญญานั่นเองค่ะถ้าเป็นคนไทยก็แบบขอให้แช่งให้ฟ้าผ่าตายอะไรเงี้ยเป็นต้นค่ะภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า uh, cross my heart นะคะ I hope to die นะคะ cross my heart ก็คือสัญญาแบบที่ที่หัวใจอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ The god are often depicted as taking vow by its water ก็ถ้าสมมติว่าคืออันนี้น่าสนใจนะคะเพราะว่ามันคือการที่ ใช้น้ำในการปฏิญาณนะคะเหมือนกับหลั่งน้ำการปฏิญาณอะไรอย่างเงี้ยเก็ตว่าอารมณ์เดียวกันเลยนั่นเองค่ะอันที่สองคือ Acheron นะคะ Acheron the river of sorrow and pain นะคะก็เป็นแม่น้ำแห่งความเจ็บปวดนะคะแม่น้ำแห่งความเจ็บปวด Acheron นะคะความเจ็บปวดนั่นเอง The Cocytus ค่ะ the uh, river of lamenting and wailing นะคะความเศร้าค่ะแม่น้ำแห่งความเศร้าก็ในนรกโนก็จะไม่ไม่ค่อยมีความดีเท่าไหร่นะคะ Phlegethon ค่ะ river of fire นะคะก็เป็นแม่น้ำที่แบบว่าเป็นเป็นไฟนะคะเชื่อว่าไหลไปถึงซาทารัสนะคะซาทารัสก็เป็นเต็มไปด้วยไฟนั่นเองค่ะ fire and brimstone นั่นเองนะคะคำว่า Tartarus ก็คือ hell นั่นแหละนะคะหรือเหมือนคำว่า fire and brimstone นะคำว่า fire and brimstone ก็แปลว่า hell นั่นเองค่ะ brimstone นะคะแปลว่า hell นั่นเองนะคะสุดท้ายเลเทค่ะเลเทเป็นแม่น้ำที่กลืมความความทรงจำนะคะ the river of oblivion นะคะ oblivion คือการลบเลือนนะคะการลืมนั่นเอง and forgetfulness นะคะแล้วก็ความลืมนั่นเอง of which the dead soul are obliged to drink so that they can forget their uh, earthly life to preparation for possible reincarnation นะคะก็ให้ดื่มก่อนที่ไปเกิดนะคะ reincarnation คือการกลับชาติมาเกิดนั่นเองค่ะอันนี้เคยพูดไว้ใน เรื่องคานิวาลแล้วนะคะก็กลับไปดูกันนะคะในคานิวาลนะคะว่ารากศัพท์ของเราคือคำว่าคานานะคะคานินะคะแปลว่า flesh นั่นเองค่ะ การ กลับชาติมาเกิดค่ะแล้วมันก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับใต้ใต้โลกเนี่ย underworld มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นไซคีกับคิวปิดนะคะหรือว่าตัวเอ่ออพอลโลกับแม่อพอลโลหรือว่าใช่ไหม ไม่ใช่แม่อพอลโลแม่ของเอ่อนี่ไงแม่ของ เอ่อเออร์มิสอะไรเงี้ยเออเออร์มิสก็แบบแม่ก็เออแม่ตายปะ ประมาณนี้มีเทพที่แม่ตายแล้วก็มาลงเอามาเอาแม่กลับคืนกลับไปอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายนะคะน่าสนใจนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกัน ดังนั้นเนี่ยมันแม่แม่น้ำเลเทเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ แม่น้ำเลเทเลเทเลเทอยู่นี่นะคะแม่น้ำเลเทอยู่นี่ถูกว่าซึ่งกินแล้วอ่ะก็จะลืมนะคะถ้าเขาบอกว่าแต่ถ้าอยากให้จำได้ต้องไปแอบกินน้ำตรงนี้ นิโมซีน น้ำของนิโมซีนนิโมซีนก็เทพแห่งความจำค่ะก็จะกลับมาจำได้เหมือนเดิมนะคะเห็นว่ามันก็มีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนั้นน่ะนะคะน่าสนใจมากๆนะคะอ่ะก่อนที่จะมาคุยต่อว่าส่วนต่างๆเป็นอะไรมี Tartarus มี Field of Mourning Asphodel Elysian Field จริงๆพี่ก็บอกไป เล็กน้อยแล้วนะคะแต่พี่กำลังจะบอกต่อว่าเมื่อคนตายแล้วเนี่ยเมื่อคนตายแล้วเนี่ยก็จะจะมีแบบว่ายมทูตไปรับถูกป่ะยมทูตของกรีกเนี่ยนะเอาลืมบอกไปว่าอันนี้ได้มาจาก greek mythology dot com นะคะแต่ว่ารูปก็มาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ เทพที่มารับไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหน้าตาหล่อมากเทพคนนั้นนะคะเป็นเทพแห่งความตายนะคะมารับวิญญาณไปเขาชื่อว่าธนาทอสค่ะธนาทอสค่ะหรือแปลว่า death นั่นเองค่ะนี่ชื่อชื่อกรีกนะคะถ้าชื่อโรมันชื่อว่า Mors นะคะก็ได้คำว่ามอดที่แปลว่าตาย นะคะนั่นเองนะคะตายนั่นเองนะคะหล่อมากเขาบอกว่ามีปีกนะคะเหมือนคิวปิดเลยหุ่นดีคืออย่างนี้คิวปิดเนี่ยนะจะมีปีกสีขาวแต่ธนาทอสมีปีกสีดำคิวปิดเนี่ยจะมีธนูนะคะธนาทอสเป็นดาบค่ะนะคะเห็นไหมน่าสนใจว่าเขาหล่อมากนะคะธนาทอสจะมาเอาวิญญาณมารับวิญญาณเสร็จแล้วก็จะไปอยู่ที่วิญญาณล่องเล่ไปเรื่อยล่องเล่ไปเรื่อยคนที่จะพาวิญญาณไปที่ทางเข้าประตูนรก คนที่จะพาวิญญาณไปที่ทางเข้าประตูนรกคือเออร์มิส เห็นไหมเออร์มิสกับคทาของนางที่เรียกว่าคาดูเซียสนั่นเองนะคะพาวิญญาณไปเมื่อพาวิญญาณไปเสร็จปั๊บก็ไปถึงที่พายเรือที่พายเรือพายเรือเพื่อที่จะเอาวิญญาณข้ามไปนี่ไงนะคะคนนี้ชื่อว่า แคเรนนะคะแคเรนแคเรนคนนี้เนี่ยแคเรนคนนี้เนี่ยก็จะ ถามว่ามีเงินมาหรือเปล่านะคะในรูปนี้นะคะนางก็เอาเงินจากปากของไซคีนะคะ ไซคีนะคะแฟนคิวปิดนะคะก็คือเป็นที่มาของเงินปากผีนั่นเองค่ะเงินปากผีเนี่ยเราจะเรียกว่าโอโบค่ะโอโบ เงินปากผี เงินปากผีนะคะโอโบนะคะเเงินปากผีเนี่ยมีมาตั้งแต่ยุคของกรีกโบราณค่ะเขาเชื่อว่าถ้าคนคนที่ไหนที่สิ้นชีวิตแล้วเนี่ยเราญาติเนี่ยต้องเอาเงินวางไว้ในปากนะคะใต้ลิ้นนะคะ เพื่อที่จะว่าเอาเงินเนี่ยไปลง afterlife นะคะ ชีวิตหลังความตายไปด้วยแล้วก็ไปจ่ายให้แคเรนเพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่มีไม่มีเงินให้แคเรนแคเรนก็จะไม่พาไปดังนั้นก็จะไปโลก underworld ไม่ได้ก็จะล่อนเล่อยู่ในโลกมนุษย์นั่นเองค่ะนะคะหลังๆในหนังเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป็นจากเอาเอาเงินเข้าปากนะก็กลายเป็นวางที่ตาแทนนะคะก็ยังไงก็ได้แต่ว่าก็ต้องมีเงินติดตัวไปเพื่อจะเอาไปจ่ายแคเรนนั่นเองค่ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมแคเรนต้องรับเงินด้วยนะคะแต่ว่าก็เออเขาทำงานก็แลกเงินค่ะเป็น boatman นะคะเอ่อเมื่อเอาไปเสร็จก็เข้าไปที่ โลกแห่งความตายได้ก็คือ Underworld แต่ว่าไป Underworld เสร็จยังไม่จบแค่นั้น จะต้องไปหา judge ค่ะ judges the judges นะคะ ไม่ใช่เป็นรายการ X Factor หรือรายการแบบว่า Got Talent แต่อย่างใดค่ะ judges เนี่ยจะมี สาม คนที่ Zeus เนี่ยหรือน่าจะเป็น Hades นะคะและ Zeus ด้วยนะคะ เลือกไว้มาเป็นคน ตัดสินว่าคนคนนี้ควรจะไปอยู่ Tartarus จะไปอยู่ Elysium หรือไปอยู่ Asphodel หรือจะไปอยู่ Valley of Mourning คือแบบต้อง judge ว่าเขาจะไปอยู่ตรงไหนเดี๋ยวมันก็นั่ง judge ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่ง judges หรือว่าคณะกรรมการมี สาม คนนะ เดี๋ยวบอกให้ว่าเป็นใครนะคะ แต่ก่อนจะไปตรงนั้นเราพูดถึง นี้ก่อนนี่หนุ่มหล่อสองคนที่หน้าตาคล้ายกันเป็นพี่น้องกันค่ะเขาบอกเป็นแฝดด้วยซ้ำค่ะ เป็น twin ค่ะเป็น twin สองคนนี้นะจริงๆเป็นลูกของลูกของเนี่ยอ่าคนคนหนึ่งชื่อฮิปนอสอ่ะเป็นเดี๋ยวเขียนตรงนี้นะ คนหนึ่งชื่อฮิปนอส เป็นเทพนะคะ อีกคนหนึ่งชื่อธนาทอสธนาทอสสองคนนี้นะคะเป็นพี่น้องกันเป็นแฝดกัน ที่เกิดมาจากพ่อและแม่เมื่อกี้บอกไปแล้ว พ่อชื่อเอเรบัส Erebus หรือ Erebos เทพแห่งความมืดนะคะกับความเงานะคะแล้วก็แม่ชื่อว่า Nyx ค่ะ Nyx ก็คือเป็นเทพีแห่งความมืดที่ก่อกำเนิดแบบสิ่งที่แบบว่าเลวร้ายหลายอย่างมากๆเลยนะคะเขามีลูกสองเออจริงๆมีลูกเยอะมากนะคะแต่อันนี้เป็นสองคนที่พี่จะนำมาพูดพูดถึงนะคะ Hypnos ค่ะจริงๆแล้วเป็นภาษากรีกแปลว่า sleep นั่นเองค่ะถ้าชื่อโรมันจะชื่อว่าซอมซอม ซอมนอสหรือประมาณนี้ซอมนัสซอมนัสชื่อโรมันก็เป็นซอมนัส นะคะธนาทอสชื่อโรมันชื่อมอร์สนั่นเองค่ะนั่นเนี่ยแปลว่าหลับและก็ตายค่ะเขาบอกว่าหลับเป็นตายเห็นว่าหลับกับตายมันใกล้เคียงกันมากนั่นเองค่ะเพราะมัน dead to the world นั่นเองค่ะถ้าใครเคยได้ยินนะคะคำว่า death เอ่อ dead ค่ะ dead to the world เป็นสำนวนนะคะแปลว่าหลับค่ะหลับคือการที่ตายจากโลกนี้ไปแล้วเพราะว่าอยู่ในโลกแห่งความฝันนั่นเองค่ะมีเทพแห่งฝันอีกนะโอ้ยสนุกสนานนะคะในเรื่องใต้ใต้โลกที่ไม่ชอบมากกว่าเรื่องบนเอ่อโอลิมปัสก็ไม่รู้เพราะโอลิมปัสแบบดูเฉยๆอ่ะดูเป็นเรื่องที่ใครๆก็รู้อยู่แล้วนะคะธนาทอสหรือมอร์สนะคะจึงได้คำศัพท์คำว่า euthanasia นะคะ euthanasia eu แปลว่า well ค่ะธนาธานอสแปลว่า dead ค่ะส่วนเซียเซียเนี่ยแปลว่าการค่ะการที่ตายดีค่ะในเอ่อ
Euthanasia.
euthanasia เนี่ยหรือ euthanasia เนี่ยนะคะหรือ well death เนี่ยในที่นี้คือการุณฆาตนั่นเองค่ะการุณ ฆาตนั่นเองค่ะนะคะคือการขอตายดีๆก็คือแบบไม่ต้องตายเองแบบว่าโดยทุกทุกทรมานนะคะ euthanasia เนี่ยอันเนี้ยก็ยังไม่ถูกกฎหมายในประเทศไทยนะคะแต่ว่ามีประเทศอื่นก็ถูกกฎหมายแล้วนั่นเองค่ะขอตายดีๆนั่นเองค่ะ euthanize นะคะก็คือการทำทำการุณฆาตทำการุณ ฆาตนั่นเองค่ะส่วนคำว่า thanatology นะคะ thanatology ตัวนี้คือการศึกษาเกี่ยวกับความตายนั่นเองค่ะการ ศึกษาเกี่ยวกับความตายนั่นเองนะคะส่วนฮิปนอสนะคะนี่ยังไม่หมดนะเนี่ยเดี๋ยวต้องมีคลิปสองนะคะฮิปนอสนะคะเป็นเรื่องราวของฮิปนอสเพื่อน twin ไม่ใช่เพื่อนนะคะเป็นแบบว่า พี่ ฝาแฝดหรือน้องน้องสิน้องฝาแฝดนะคะของธนาทอสนะคะก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีรูปที่เป็นแบบว่านางหลับตลอดเวลานะคะเพราะเป็นเทพแห่งการนอนนะคะและความพีคมากกว่านั้นนะคะคือฮิปนอสเนี่ย ฮิปนอสเนี่ย จะมีดอกไม้ประจำตัวคือดอกป๊อปปี้ค่ะดอกป๊อปปี้ นะคะหรือว่าดอกฝิ่นนั่นเองค่ะเพราะว่านางทำไมคะนางจะต้องแบบว่ามีสารฝิ่นอยู่กับตัวเพื่อให้คนหลับอะไรเงี้ยเป็นแบบยาชายาทำให้หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อก็ทำให้เคลิ้มเคลิ้มตลอดเวลานั่นเองค่ะนั้นฮิปนอสก็จะมาคู่กับเทพที่ทำให้ฝันนะคะเดี๋ยวเราจะคุยกันในครั้งต่อไปด้วยนะคะ hypnosis เนี่ยในความหลับหลับอะไรประมาณนี้ความหมายของ hypnosis ก็คือการสะกดจิตค่ะการสะกดจิตนั่นเองค่ะคน hypnotize นะคะจะทำให้หลงเสน่ห์นี่ ทำให้หลงเสน่ห์หรือการสะกดจิตก็ได้นะคะ hypnotic นะคะก็เกี่ยวกับการสะกดจิตค่ะ เกี่ยวกับการสะกดจิตนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะวันนี้พี่ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าพูดถึงคู่หูนะคะสุดหล่อของเรานะคะ คือเทพแห่งความตายกับเทพแห่งความนอนนะคะการหลับนั่นเองนะคะ ก็ที่มีเป็นแบบเทพแบบว่าฮิปปี้ฮิปปี้หน่อยมีดอกป๊อปปี้อยู่ตลอดเวลานะคะดอกป๊อปปี้ร่วงกราวนะคะ ก็หลับนอนนะคะ แล้วก็แล้วก็เนี่ยค่ะนะคะอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังถึงการที่จะไปโลก Underworld นะคะเป็น Realm of Hades ได้ยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกันว่าในครั้งหน้านะคะว่าแต่ละดินแดนจะมีอะไรบ้างใน Underworld Structure ค่ะ ตอนนี้พี่พีชี่ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปที่ สอง ของเรื่อง Mythology Series นะคะ Hades Realm นั่นเองค่ะ บ๊ายบายค่ะ